มันเส้นจอมแหงรุนแรงเนี่ยมันไม่รู้เรื่องแล้วเพราะไอ้พอเติมรูปทรงนี้เข้าไปเห็นไหม ตอนเขียนรูปด้านนะโหรู้เลยว่าตรงนี้มันแอนมากอ่ะ ต้องทำให้แอนเยอะๆไว้ไงเพื่อจะเติมนี้เข้าไปถ้าไปทำพอดีนะพอไปเติมเข้าไปมันล้น ไอ้ยอดเล็กยังไม่ได้ใส่ ไอ้พวกมากปากบันแถลงก็ดูดีแล้วนั้นน่ะ
โหแต่กลีบขนุนช่วยเยอะ
ช่วยเยอะเลยก็ ข้างล่างดูไม่ได้เลยนะก็บอกเฮ้ย แล้วเวลาจัดเงี้ยเอ้ยเอาสเปซเป็นเกณฑ์เพราะสเปซไม่เท่ากันให้มันตัดด้วยนะให้มันตัดโคนบิดอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัวล่างอะบีบเข้าไป บีบเข้าเองโดยที่ว่าไม่ได้ mock up ดูข้างล่างไม่เพราะว่ามันวันนั้นคุณสุยศเขายืมไอ้ชั้นเชิงกองสุยศไปที่โรงหล่อแล้วเขาก็ยกสวมดู แล้วผมไม่ได้มา แล้วเป็นแต่เพียงให้รูปถ่ายซึ่งมันก็ไม่ใช่มุมที่ผมอยากเห็นก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้ข้างบนเพราะนั้นเหมนี่ไม่ได้เชื่อมจริงนะน่ะแต้มเฉยๆมันสามารถขยับได้แต่ตอนนี้ไม่ต้องละไม่ต้องขยับแล้ว เอาเข้าไปแค่นี้ หมายถึงว่าจากขอบด้านนอกอ่ะให้ ขยับเข้าอ่ะ กลัวมันไม่สัมพันธ์กับไอ้ตำแหน่งบัลลังก์ของคุณสมยศไงเพราะมันอยู่คนละที่ไง กลัวมันล้นทำไมมานี่พอดีเดะเลย ไอ้รูปด้านหน้านี้ยิ่งดีอาจารย์สังเกตไหมไอ้ชั้นเชิงกรที่หนึ่งที่สองที่มันเร่งให้มันแอนเนี่ย รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ มันไม่เหลวแล้วไหมมันไม่วีคเพราะว่าไอ้นั่นแหละ มันไปปักเอาไว้ไง โอ้โห ไอ้นี่แค่นี้นะอาจารย์ ไอ้ลูกแก้วอะลูกแก้วขั้นอะถังเนี่ย ถัง200 ลิตรเนี่ยยอดนี่อารมณ์เดียวกันเลยยอดบน
มีสองเส้นครับ สองตะข่ายมันมีสองเส้น
โอ้
คือเส้นนี้คือติดไว้เฉยๆใช่ไหมอาจารย์ ไม่มีอะไรมาปิดมันใช่ไหมครับ
ไม่เชื่อมเลย
เช่น
เอ๊ฟันเรียงตัวล่างนี่มันเตะกันนะวะ
ตัวล่างไหนฮะ
ไอตัวที่บัวที่ปลายเสาอะ
เป็นยักษ์
ปลายเสาสามต้นนั่นน่ะ
ฮะ
มันดูมันเตะกันไหม นี่ไงเห็นเลยเนี่ย
มันเป็นย่อมุมครับอาจารย์
รู้แล้วแต่ว่าความที่ว่าเส้นมันเหินขึ้นไง
อ๋อ
มัน
ครับ
จะต้องบิดกลับหรือเปล่า
ไอเนี้ยผมมันได้มัน
ทำไมมันความรู้สึกไม่เหมือนไอ้ท้องสะพานหนูข้างบนนะ ตัวที่เสาอะ
ท้องสะพานหนูอ่ะมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ ส่วนไอตัวเนี้ยมันเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
อ๋อมันเอียง
ใช่ครับ
บิดลงนะ
มันบิดให้ได้ขอบให้ได้ตาม
เข้าใจ
เสาฮะมันจะอยู่อย่างนี้ครับ
บิดให้ตามเสาเนี่ยบิดให้ได้ตามเส้นลวดสิ
ไอ้เส้นที่มันเชิดขึ้นเนี่ยเส้นลวด
ใช่ก็บิดให้
เส้นที่มัน มุมนี้มันจะเชิดขึ้นอย่างนี้ฮะ
เอา
ฉะนั้นไอ้ตัวฟันยักษ์มันก็ต้องเอียง องศาขึ้นไปแต่ว่าด้าน
ไม่ใช่มันต้องหักกลับสิ
มันจะต้องได้ระดับน้ำฮะ
มันต้องได้ดิ่ง
ได้ดิ่งครับใช่
แต่ว่าไอ้ตัวที่ท้องที่เชิงชายนะมันดีอ่ะ ไอ้นี่ตัวล่างมันเตะอ่ะ แต่ก็คือมันไม่ได้ดิ่ง
จะบอกยังไงดี อาจารย์ดูที่มุม
เฉพาะตัวมุมมั้ยป่ะ
ตัวมุมใช่ใช่ครับตัวมุม
อ๋อที่ตัวมุมเป็นงั้นใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามุมมันมีสองมุมไหมฮะถ้าเกิดเรามองอย่างนี้ไปมันจะเห็นสองด้าน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ครับ
เรายืนชายแยงอยู่อย่างนี้
ใช่ฮะ มันก็เลยดูเตะ
แต่ ถ้าเป็นตัวอื่นที่เลยมุมไปแล้วก็จะปกติกว่า
ครับครับ
มันเป็นที่สีด้วย
ใช่ฮะ
ก็เอาเลยไฟเป่าหน่อยสิ
ได้ <laughs>
ใช่ไหมเป่าได้ไหมเหรอโดนไฟมันก็ดำแล้วแม่
ได้เดี๋ยวมีน้ำยาทาให้ครับ ทาไปเลยก็ได้ถ้าเกิดจะให้มันตำเร็วๆแต่ผมกะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ก็ดำแล้ว
ผมจะทำอีกข้างหนึ่งแล้วก็จะปล่อยละเพราะว่าคุณมดเขาบอกว่าอาทิตย์หน้าเขาขอเวลาอาทิตย์หนึ่งที่จะมา จัดการไอ้ปลายอ่ะ ปลายยอดที่นะครับที่ติดตั้ง
จัดการยังไงอะ
ก็อุดรูแล้วก็เชื่อมอะไรของเขาอะครับ
อ๋ออุดรู
ผมก็จะขึ้นกระจังคอสอง แล้วก็ขึ้นตาอ้อยอะฮะตาอ้อยที่เป็นลายฉลุครับ
อ๋อจ้า
มันได้ครบ แต่ตอนนี้ต้องรอตัวซุ้มมันแถลงของ
ขวัญจะเห็นกลีบขนุนชั้นที่3ไหม เห็นไหมอากาศมันล้วงเข้าไปให้มันให้ฟอร์มมันบางเห็นไหมฮะ โอ้ ไอ้ น้ำหนักขนาดนั้นเจอแรงลมยังแกว่งอีกเหรอ
แกว่งครับเดินลูกตุ้มของเชนยังไปเลย
มัน ลมแรงนะ ลูกตุ้มยังแกว่งเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โหลมแรงนะ เนี่ยต้องใส่ต้องเอาไอ้ นั่นอะตะปั้นสิงโตมันแล้วก็ทำ CNC โฟมมาตั้งอะ เห็นเขาฉาบตรงนี้กันอะ ต้องฉาบใช่ไหม ไอ้ตรงนั้นมันสัมพันธ์กับตรงนี้ใช่ไหมปุ๊ มันสัมพันธ์กับไอ้ท้องสะพานนี้ใช่ไหม
สัมพันธ์กันครับ ต่ำลงไปประมาณ10 ถึง 15 เซน เอ้ยไม่ถึงครับ
นี่ต้องการถ้าต้องการน้ำเพิ่มก็ก่อเพิ่มขึ้นมาได้สิ
ครับ อืม
ท็อป ต้องหานี่ ให้ตรงนี้ สรุปแล้วจะวัดเข้าไง นี่ไง เนี่ยปากกานี่ก็ไม่เนี่ยคือเส้นนี้
ครับ
เนี่ย
อ๋อ ครับ
เพราะมันต้องล่นเข้านะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ออกมาที่ว่า60เมื่อกี้ไม่ใช่นะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมมันต้องคิดจากมันต้องคิดจากไอ้นี้
ก็ ครับ
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวตัด section มา เดี๋ยวเข้าสเกลมาจะได้รู้ร่นตอนเพราะคุณต้องเอาตรงนี้ให้เป็นตัวอ้างอิง
ครับ ใช่
มันไม่ได้เกี่ยวกับ center คุณนะ
ครับ ไม่เกี่ยวครับ
ใช่มันไม่เกี่ยวกับ center นี่ center เท่ากระช่างหัวมันเนี่ยถ้าตรงนี้มันก็ได้ center เป็นเส้นเดียวกันอยู่แล้วคู่ขนานใช่ไหม
ครับ
แต่ตรงนี้มันต้องมีระยะแล้วตรงนี้ไง พุเนี่ยถึงจะเอาดินใส่ปลูกหญ้านี่ไง ใช่ไหม ที่กำลังฉาบนั่นแหละ เนี่ยถึงได้บอกว่าเนี่ยตรงนี้อาจจะต้องก่อนี่เป็นตัวสะดุด อาจจะต้องก่ออย่างนี้ด้วยซ้ำแล้วเอาดินใส่ไง ดินใส่เนี่ย แล้วก็ปลูกหญ้าไม่งิ้งมาต้นมันสไลด์หมดเลยดิ ใช่ไหมแล้วนี่ก็ล่นขึ้นไป ล่นมาแล้วนี่ก็ หยักเข้ามาเป็นตัว นี้เห็นไหม
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ นี่เหล็กมันอยู่นี่เหล็กที่แช่คุณสมยศหล่ออ่ะ
ครับ
เนี่ยสองข้างเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย นี่เป็นอย่างนี้
ครับ
ตรงนี้ เม็ดหนึ่งก่อน ใช่ไหมถ้ามันน้อยไปหนุนนี่ขึ้นทั้งแก๊งเลย เพิ่มอีก10 เซนคือเพิ่มตรงนี้นี่ไม่เกี่ยว
ครับ หนุนแล้วครับ ลอยตัวขึ้นมาแต่
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
มองไม่ออกเลยครับ
มันไม่ถ่ายด้านข้างถ่ายแบนๆมานี่
ครับ เดี๋ยวผมให้ถ่าย
มันก็สวยดีเหมือนกันนะ ก็ดีกว่าเก่า ไม่รู้มันถ่ายข้างๆดิ
มันต้องเดินไปดูครับอาจารย์ แต่พอมันเรียบๆแล้วผมก็
ท่านเชนถ่ายด้านข้างมาให้ดูหน่อย ถ่ายให้เห็น สเต็ปที่เรายก ภายใน35เซน30 เซนครับ
ไอ้นู่นรูนั่นใหญ่กว่าละ
30เซนครับอาจารย์ครับ
ไอ้นู่นใหญ่กว่า
เท่ากันอันนู้น40ครับอาจารย์ครับ
ก็เดี๋ยวก็มองก็รู้ว่ามันใหญ่กว่าจะมาเท่าได้ไง
เฉพาะสะพานใหญ่40ครับ
งั้นก็ต้องปั้น40เนาะ
40 30
จะทำหน้ากากอยอ่ะ
กลีบขนุนเนี่ยให้มันเชื่อมเลยไหมเลิฟหรือยังไงดีอาจารย์
มันไม่มีแดดวันนี้เอาอย่างนี้โดยหลักการนะ ก็คือให้เขาเอาไม้ไปทาบ
ครับ
ทั้งสามทั้งสี่ด้านน่ะแต่ตัวมุมผมว่าไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
ตัวมุมก็ยืนเรียงตรงกลางเชื่อตายไอ้เลิฟ
ครับ
เสร็จด้านข้างเนี่ยผมเชื่อว่ามันเตะกัน ก็คือเขาเข้าใจไหม
อ๋อ มันอย่างนี้ใช่ไหมมัน
เข้าใจที่พูดไหม
สมมติมันเป็นอย่างนี้มันอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์หรือยังไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ก็เอาไม้ทาบไง
ครับ
เอาไม้ทาบอย่างเงี้ยทาบอย่างเงี้ย
ครับ
1 2 3ให้มันได้ระดับเงี้ย
ครับ
โดยหลักการง่ายๆ simple สุดอะ
ครับได้ครับ
ส่วนไอ้อย่างเงี้ยไม่ต้องดูละเพราะมันได้แล้ว
ครับ
แต่ว่ามีบางอันมันโก่ง ถ้าโก่งก็ช่างหัวมันแล้วก็แตะในเอาตรงไหนเป็นเกณฑ์เอาตรงปลายเป็นเกณฑ์
อ๋อ ครับ
หรือว่าเอาตรงกลางเป็นเกณฑ์โคนมันขยับไม่ได้
ครับ
ก็เอาปลายเป็นเกณฑ์ก็ได้เอาปลายเท่าใช่ไหม
ได้ ได้
แต่นี้ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดมีอันไม่เท่าเนี่ยต้องพิจารณาเองว่า จะเอาเข้าหรือเอาออก
อ๋อครับอาจารย์
เอาไหนเข้าไหนออกใช่ไหม
ได้ครับ
แต่นี้ว่าดูโดยหลักการมันได้ ต้องไปด้วยกันมาก
เอ๊ะอาจารย์แล้วไอ้เนี่ยกรอบหน้าต่างอะอาจารย์ยังจะเอาแบบเดิมไหมคะที่เป็นทองเหลืองอะเปลี่ยนแบบแล้วใช่ไหมคะ
ไม่อะฮะไม่ ครับเปลี่ยนจังไม่เอาเลยเอาสเปซมันสวยดี
ไม่เอาแล้ว อ๋อโอเคค่ะงั้นปอจะได้ไม่ต้องกลัว
ใช่ ทีแรกก็ ไอ้แบบเดิมก็มีไว้เป็นกรอบเป็นเส้นบางๆอ่ะเป็นบรอน
ค่ะ อ๋อ
แล้วสุดท้ายพอเห็นสเปซมันสวยแล้วมันสวยกว่า เคยไปทำ
อ๋อ
mock up ดูแล้ว สู้ส
สู้อันนี้ไม่ได้อ๋อ โอเคค่ะโอเค
ครับ ไอ้นั่นเส้นมันซ้ำกันเกินไป
ค่ะ
ไอ้ตัวกรอบที่จะใส่เข้าไปกับไอ้กรอบเช็ดหน้านะ
ค่ะ
มันล้อกันเกินไป
ค่ะอ๋อเอาออก
ก็เลยเอาออกไปแล้วเหลือแต่สเปซสวยดี
ค่ะค่ะค่ะ
ก็เหลือรายการเดียวแหละฮะ เหลือ2รายการมั้งถ้าเกิดคันทวยกับบัวหอเสาแล้วก็เหลือหน้าบันกับซุ้มหน้าประตูเท่านั้นเองเฉพาะข้างนอกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
หมดละ
ค่ะ
แล้วเหลือข้างในก็ไม่มาก
เร็วเลยนะคะตอนนี้นะคะเร็วเลยแหละค่ะ
ชาติตัวนี้จะเร็ว คือตอนนี้ต้องรีบคุณปอเพราะว่า
ค่ะ
หาไม่มันกลายเป็นว่ามันเหมือนกับพอซื้อของไม่ได้ทำงานไม่ได้
ค่ะ
โอ้นี่ยุ่งเลย
แต่ว่าปล่อยออกหมดแล้วนะเคลียร์ทีเดียวหมดแล้วค่ะค่ะค่ะ
ใช่ ไม่งั้นมันจะยากมากเลย
ได้ค่ะ
แผนตามไม่งั้นมันทับ
ค่ะค่ะอาจารย์เร่งได้เลยถ้าอันไหนไม่
คือต้นแบบที่บ้านเนี่ยมันรอไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
คือพอพ้นมือผมแล้วมันทำอะไรไม่ได้เพราะถ้าทำมันจะเป็นค่าใช้จ่ายอยู่ที่มือผมไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่ามันต้อง
ค่ะ ค่ะค่ะ
develop ไปเป็นพิมพ์ไปแล้วโอ้โหพวกนั้นค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แล้วมันทำไม่ได้เพราะว่าต้นแบบก็เสีย
ค่ะ ค่ะ
ต้นแบบนี้ก็คือเหมือนกับแบบเอกสารนะไม่งั้นมันมีราคาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ที่เป็นปัญหามาก
ได้เลยเร่งเร่งได้เลยค่ะค่ะ ตอนนี้ทำกันเร็วแล้วค่ะปล่อยพุบพับพุบพับพุบพับ <laughs> หิน
ไม่งั้นมันเนี่ยตอนนี้ผมยังบอก วันนั้นผมบ่นคุณวิทยานะว่าโอ้นี่มันเดือนอะไรแล้วว่ามกราคมกุมภามีนา
ค่ะ ค่ะ
เมษาแล้ว
ค่ะ
คือปีนี้68เนี่ยผมอยากจะเอาให้เสร็จ
ใช่ใช่อาจารย์บอกพอละ
ให้เสร็จก็คือใช่
ค่ะ
ไอ้พวกลำยองคือตั้งสูงไว้ก่อนถ้าว่ามัน
ค่ะ
จะช้าไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าที่จะปล่อยไปเรื่อยๆฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะแต่ตอนนี้โอเคแล้วนะคะ
วันนั้นหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อบอกว่าทำไปเรื่อยๆอาจารย์บอกไม่ได้อะทำไม่ได้
ค่ะ <laughs> ผมจะรีบแล้วตอนเนี้ย
ไม่ใช่คือสุขภาพด้วยนะฮะ
ใช่ใช่
ตอนนี้มันกำลังยังได้อยู่
ใช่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  พระอาจารย์ก็ด้วยแหละ
ใช่ต่างคนต่าง
ใช่ ใช่ใช่
20 ปีแล้ว
แล้ว เราก็แผนกเร่งให้หาอะไรนะคะคนทำบุญด้วย
ไม่น่าเชื่อนะ20 กว่าแล้วนะ21แล้วนะ
21แล้วเหรอคะเมื่อกี้ปอยังนึกว่า16
ใช่ต้อง ไม่ใช่ผมออกแบบตั้งแต่ปี47 อ่ะ
โอ้
ใช่
ค่ะงั้นปอลานะคะเดี๋ยวปอค่ะ
ขอบคุณมากดีครับ
ทองเหลืองหุ้มอ่ะที่มัน
เอา
อ้าวเมื่อกี้ปอเข้าใจผิด
ไม่ โนโนที่คุณปอพูดเมื่อกี้คือเขาเรียก
ข้างนอก
บานแผลข้างในแต่ไอ้ข้างนอกคือกรอบซุ้มนู่นๆคือเนี้ยไม่เอา
อ่า อ่า
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนี้นะแม่เอาที่ตัวอย่าง
ใช่ใช่ ตัวอย่างภายใน
อ๋อครับอันนั้นเอาเนี่ย
อันนั้นเอานะ
อันนั้นเขาเรียกบานแผล
แผล
อ๋อยังเอาอยู่เพราะว่าตกลงเราก็ต้องไปดูไอ้
ผมว่างงเมื่อกี้ฮะ
ใช่
แบบที่คุณทำสีทองมาให้ปอดูอันนั้นน่ะเหรอ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าอันนี้ก็เสนอแค่ตัว mock up อยู่คือชิ้นเดียว
mock up อันหนึ่ง
ใช่ 400,000อันนั้นอ่า
ใช่ใช่
ไอ้นี่ผนังซุ้มข้างในเรียกบานแผล
โอเค
แต่พอดีมันซ้ำกับไอ้ตรงที่ผมตัดทิ้งข้างนอกนี่ไง
อ๋อโอเคเข้าใจเพราะอันนั้นยังต้องไปดูอยู่นะโอเคโอเคโอเคค่ะ
ต้องดูอยู่ต้องดูครับครับครับ